นี่คือนี่แหละ ค่าแรงดีๆเนาะทุกคนเนาะที่เขมรบ่เอาเนาะค่าแรงดีๆค่าแรงแพงๆเห็นบ่ เขาก็มาสร้างบ้านพี่น้องนี่ โอ้ทุกคน
โอ้ดังนี่
หลังใหญ่แห้งนะครับ
มีไฟตะเกียงอยู่เนาะ
งบนี่เบาเบาเอิร์กคิดว่าเท่าไหร่งบนี่
โอ้น่าจะหลายล้านกีบอยู่
บ่ต่ำประมาณสองล้านปลายพี่น้องหลังนี่เนาะแต่กับหลังนี้คือกันบ่ต่ำก็ประมาณ ล้านสองล้านนะครับทุกคนเพราะว่า หนึ่งก็ค่าอ่าค่าเงินมันก็แพงเกินบ้านเฮาเนาะนะครับนี่หลังนี้เขากำลังสร้างสร้างแล้วแล้วหลังนี้ เนาะนี่คือหมู่บ้านของคนลาวครับที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องนะ เสียบนะครับเสียบแทนกัมพูชาทุกคนเนาะ
ช่วยเห็นใจกันหน่อย ประเทศไทยช่วยเปิดด่านหน่อยนะ พวกเราก็จะไม่มีอะไรกินกันอยู่แล้วจะอดตายแล้ว
นี่แหละครับทุกคนเนาะ อ่ากัมพูชานะครับที่ไม่เอาเงินเดือนแพงๆเนาะแต่คนลาวนี่เขาเอาพี่น้องเห็นบ่ปานเลื่อนเขา แต่ละหลังนะครับที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องนะ คือเขาจะให้พ่อแม่เขาสร้างให้ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่ว่าหาเงินอยู่ไทยดีครับพี่น้องนะหมู่บ้านนี้คือไปทำงานอยู่ไทยหลายที่สุดนี่เห็นบ่แล้วข้างๆครับ
โอ้โหมันจะงามๆเนาะ
แม่นมีตารางงามครับทุกคนนะ บอกแล้วนะครับว่า เงินเดือนดีๆครับ เงินเดือนดีๆเงินเดือนแพงๆเนาะเขมรบ่เอาพี่น้องผมก็ยอมใจว่าเป็นหยังเขมรคือคือแบบคิดว่าจะแบนไทยให้เจ๊งนะทุกคนจะแบนไทยให้เจ๊งเนาะแต่ที่จริงแล้วนะตัวเองนะจะอดตายพี่น้องนะตัวเองจะจะอดตุยเนาะเพราะว่าคนลาวเนี่ย หลายแสนคนพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้าไปประเทศไทยตอนนี้ทุกคนนะสวัสดีครับพี่น้องเอ๋ยวันนี้มากับบ่าวเอิร์กครับพี่น้อง
สบายดีสวัสดีครับผมเนาะมื้อนี้มาครับเออบ่าวนุครับพี่น้อง
เจอหน้าเจอตากันทุกคนบ่าวเอิร์ก ได้ยินข่าวว่าเขมรนี่กลับบ้านเบิดเลยเลยเขาแบนแบนอ่าแรงงาน
ช่วงนี้เนี่ยบ่
แม่นแบนแรงงานแบบว่าเขตไทยจริง
โอ้
เพราะว่าเขาคิดว่าคนไทยนี่ขาดแคลนแรงงาน เนาะแล้วผมจะทายให้เบิ่งมื้อนี้ว่าหมู่บ้านเนี่ยเห็นบ่เอิร์กพามาแม่นบ่เอิร์กว่าคนลาวนี่ไปทำงานอยู่ไทยเบิดหมู่บ้านนี่
โอ้แม่นแม่นแม่นบ่นุ เออเขมรเว้าว่าขาดแรงงานบ่ขาดแรงงานอยู่ไทยบ่
ครับ แม่นเพิ่นว่าไทยนี่ไทยจะเจ๊งเพราะว่าคนลาวอ่าเหมือนเหมือนคนไทยนี่บ่มีแรงงานเพิ่นว่าเพิ่นว่า
โอ้ แต่บ่นุมื้อนี้บ่นุอยากให้มาเบิ่งหมู่บ้านแม่นบ่หมู่บ้านในลาวเนาะพี่น้อง
แม่น ครับครับ
โอ้ว่า เออคนไทยนี่ขาดแรงงานจริงบ่พี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าคนลาวนี่ครับเพราะว่าคนลาวนี่เขาจะ
อยากพา
แห่ไปประเทศไทยหลายพี่น้องจนหมู่บ้านนี่เงียบเหงาเลยครับทุกคน
โอ้โอเคโอเคครับเดี๋ยวมาพิสูจน์กันพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าในหมู่บ้านนี่คน
ครับ
เออไปทำงานประเทศไทยหลายจริงบ่ครับพี่น้อง
ไปพี่น้องนะสิพาไปเบิ่ง
ว่าจะเป็นคือคำเห็นเว้าหรือบ่เนาะเนาะไป
แม่น พอเขมรนี่คิดว่าไทยจะเจ๊งทุกคนเนาะในวันนี้ผมสิพาไปเบิ่งทุกคน
เดี๋ยวย่างเลย โอเค มาเดี๋ยวจับกล้องให้เนาะ
ไปพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเนาะนี่คือหมู่บ้านที่ไปไทยหลายที่สุดครับทุกคน เนี่ย เขาก็ร่ำรวยแล้วครับพี่น้องครับร่ำรวยย้อนประเทศไทยหลายคนเลยครับทุกคน เนี่ยหมู่บ้านเนาะ เนี่ยถนนคอนกรีตพาบ้านพี่น้อง ไป
ที่เหลือก็มีแต่ภูเขา
นี่ทุกคนเลย ถนนคอนกรีตพี่น้องเห็นป่ะหมู่บ้านนี่แบบ ยังเป็นชนบทพี่น้องยังยังเงียบเหงาอยู่ครับ แต่ว่าแถวนอกนะแถวหน้าทางเนี่ยโอ้มีแต่หลังใหญ่ๆครับพี่น้อง เขาไปทำงานอยู่ไทยเนาะ
จนร่ำรวยก็ว่าอะไรเนาะ
จนร่ำรวยกับอะไรเนี่ยซิมีกับคนเด็กๆน้อยๆครับทุกคนนี่เห็นป่ะ
เอาเนาะ
เด็กน้อยผู้เฒ่าที่มาอยู่เนี่ยตาม หมู่บ้านนี่เห็นป่ะครับมีเด็กๆน้อยๆครับพี่น้อง
แต่ว่าวัยรุ่นนี่คือจะไปไทย
เนี่ย คนเฒ่าคนแก่พี่น้องเอ๋ย วัยรุ่นเนี่ยเขาจะไปกรุงเทพเบิดครับส่วนหลาย เนี่ยทุกคนเงื่อนไปเนี่ยเขาจะสร้างไว้เนาะ แต่ส่วนหลายคนมาคนไปทำงานอยู่ประเทศไทยครับ
ตอบ
ไป
ตอบ
ไปเลย
จนเจริญเลยเนาะบ้านดัง
นี่ทุกคน โอ้บ้านก็จะจน จนแบบหนาอยู่นะครับทุกคนเลย
มันมีทางคอนกรีตเนาะไทยมีทางคอน
แมน ทางคนกีเลยครับทุกคนเนี่ย เนี่ย เงียบเหงาครับพี่น้องเพราะว่าคนไปทำงานกรุงเทพเนาะ เนี่ยเห็นว่าทุกคนเนี่ยเขาไปทำงานกรุงเทพจนได้บ้านหลังหมักใหญ่มันครับ เพราะเขาหูดีได้ว่าแรงงานเนาะหรือว่าเงินอยู่ไทยนี่หลายๆครับเขาก็
เดี๋ยวได้ไปไทยเนาะ
เนี่ยครับทุกคนหมู่บ้าน ไปทำงานอยู่ประเทศไทย จนมีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับทุกคนเนี่ยบ้านหลังนี้เนาะ โอ้โหพี่น้อง นี่เห็นปะ เนี่ยครับทุกคนเนาะ เมื่อวานที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตอนนี้เขาออกมาอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง
เดินทางไปหน้า
เนี่ยเดินทางไปหน้าครับทุกคน เย้ บอกแล้วนะครับเขมรคิดจะแบน ไอ้คนไทยเจ๋งพี่น้องแต่คนลาวเขาบอกเลยว่าเขาบ่มา เพราะว่าเงินเดือนดีพี่น้อง แล้วเขามาสร้างบ้านสร้างซองจนร่ำจนรวยครับทุกคน หลายคนนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมู่บ้านครับหมู่บ้าน ที่ไปทำงานอยู่ไทยครับ นี่ครับทุกคนเลย บางคนนี่พี่น้อง ไปสร้างบ้านสร้างเรือนนะจนจนมีบ้านมีรถเนาะเขาจึงจะได้มานะครับ เขาจึงจะมาแบบ มาบ้านเนาะ บางคนเขาก็แบบไปสองสามปีเหียเขาก็มีบ้านมีรถ เขาก็มาทำธุรกิจอยู่ลาวครับ เนี่ยหมู่บ้านครับโอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับทุกคน บอกเลยว่าเขมรจะแบนจะแบนบอสนใจครับเนาะในงานลาวเนี่ยไปหลายครับทุกคนนะ ในงานลาวนี่ หลายแสนครับพี่น้องนะหลายแสนที่ว่ามุ่งหน้าไปทำงานอยู่ประเทศไทยครับ เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเขาเขาเริ่มสร้างบ้านสร้างเรือนไปแถวแคมทางครับทุกคน ไปพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ นี่ครับผม
นะกำลังสร้าง
นี่กำลังสร้างนะครับ นี่คือคนไปทำงานที่ไทยนะครับทุกคน ส่วนมากนะครับทุกคนนะ
โอ้เห็นว่าเพื่อนล้างใหญ่ๆอยู่นะไปทำงานเมืองไทยนะ
แมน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  ส่วนมากคือทำงานที่ไทยหมดเลย ในเขตเนี่ยคือไปทำงานที่ไทยเยอะ นี่ทุกคนเขาออกมาอยู่แถวข้างนอกแล้วตอนนี้ นี่ นี่เขาก็เริ่มสั่งไปเรื่อยๆครับทุกคนเลยหมู่บ้านฝั่งลาวเนาะ เนี่ยทุกคนเห็นบ่ ส่วนหลายครับ อันนี้ก็ทำงานอยู่ไทยครับทุกคน น่าจะอยู่แถวตลาดไทยนะคนเนี้ย เขตเนี้ยเขาไปทำงานที่ตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองเยอะ คนในพื้นที่จุดเนี้ย หมู่บ้านเห็นไหมครับมีคอนกรีตอย่างดีพี่น้อง ต่อไปนี่เขาจะทำนาปังนะครับทุกคน เดี๋ยวจะทำนาปัง หลังจากที่ทำนาปรีนะครับเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะทำนาปังต่อ บอกเลยว่าเนาะคนลาวลืมตาอาปากอะไรพอประเทศไทยพี่น้อง แต่เขมรนี่เขาสิกลับบ้านก็แล้วแต่เขาเนาะอันนี้คือ อ่าคนลาวเขามั่นใจว่าทำงานอยู่ไทยนี่แบบว่าอะไรดีพี่น้องนี่ หมู่บ้านครับ โอ้ทุกคนเนี่ยเขากำลังสร้างนะ เนี่ยเห็นไหม หลังนี้ไม่สร้างเสร็จนี่ไม่ไม่กว่าไม่ต่ำกว่าล้านกว่า เอ้ทุกคน หมู่บ้านก็น่าอยู่ครับพี่น้องกำลังพัฒนา สาวอ่ะ นี่ครับนี่พี่น้องหลังนี่ครับโอ้ย เนี่ย ลายหลังอยู่ครับผมพี่น้องที่งามนะ นี่ทุกคน เนี่ยคอนกรีตอย่างดีพี่น้อง ไปทำงานที่ประเทศไทยครับ โอ้โหทุกคน ถนนอย่างดีนะครับพี่น้องคอนกรีตอย่างดีนะครับทุกคน นี่ คอนกรีตพาบ้านนะครับ นี่พี่น้อง เห็นบอ หลังนี้หลังนี้ทุกคนเนี่ยไปทำงานอยู่ประเทศไทยครับ เนี่ย หลักสองสามล้านนะครับหลังนี้ นี่กำลังสร้างเนาะ อาจจะไม่มีร่ำรวยนะครับทุกคนแต่ว่าก็มีพออยู่พอกินเนาะ นี่ทุกคนนะเนี่ยหลังนี้มาหลังมาดูหลังนี้ เนี่ยหลังนี้ก็ไปหาเงินที่ไทยทุกคนโอ้พี่น้องงามงามงาม เนี่ยนะครับที่คนเขมรบ่เอาครับพี่น้องนะ เงินดีๆค่าแรงดีๆบ่เอา อย่างนี้กลับประเทศครับ บอกแล้วอย่ามาเล่นกับระบบ นี่พี่น้องบรรยากาศนี่เห็นปะ แถวนี้ครับยิ่งไปทางเงินอยู่ไทยหลายครับทุกคน นี่แหละครับทุกคนเนาะ อ่ากัมพูชานะครับที่ไม่เอาเงินเดือนแพงๆเนาะแต่คนลาวนี่เขาเอาพี่น้องเห็นบ่บ้านเรือนเขา แต่ละหลังนะครับที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนะ คือเขาจะให้พ่อแม่เขาสร้างให้ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่ว่าหาเงินอยู่ไทยดีครับพี่น้องนะเมื่อวานนี้คือไปทำงานอยู่ไทยหลายที่สุดนี่เห็นบ่แล้วข้างๆครับ
โอ้โหมันจะงามๆเนาะ
แม่นมีตารางงามครับทุกคนนะ บอกแล้วนะครับว่า เงินเดือนดีๆครับ เงินเดือนดีๆเงินเดือนแพงๆเนาะเขมรบ่เอาพี่น้องผมก็ยอมใจว่าเป็นหยังเขมรคือคือแบบคิดว่าจะแบนไทยให้เจ๊งนะทุกคนจะแบนไทยให้เจ๊งเนาะแต่ที่จริงแล้วนะตัวเองนะจะอดตายพี่น้องนะตัวเองจะจะอดตุยเนาะเพราะว่าคนลาวเนี่ย หลายแสนคนพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้าไปประเทศไทยตอนนี้ทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งคือภาษาพี่น้องครับภาษาการพูดเนาะการสื่อสารนะไทยลาวไปมาหาสู่กันช่วยเหลือกันทุกคนและสิ่งหนึ่งที่คนลาวไปไทยก็คือหนึ่ง รายได้ดีกว่าที่บ้านเรานะ เขมรอยากกลับบ้านไปก็แล้วแต่นะครับทุกคนเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับคือทำงานที่ไทยเขาก็ได้ดิบได้ดีทุกคนเนาะอย่างเช่นเนี่ยบ้านหลังนี้ ทำงานอยู่แถวตลาดนะตลาดเขาจะขายอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ น่าจะไปแบบเป็นลูกน้องกันแหละครับทุกคนนะไปขายของนะให้นายจ้างเนาะ เนี่ยจนเขาแบบมีบ้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือมีบ้านนี่ก็เป็นบ้านเพื่อนผมนะครับทุกคนเนาะที่รู้จักกันเขาไปทำงานที่ตลาดทุกคน เข็นผักบ้างเข็นของบ้างนี่แหละครับเนาะ เงินเดือนหรือว่าค่าแรงดีๆเนี่ยใครจะไม่อยากได้พี่น้องเห็นป่ะเนี่ยบ้านหลังข้างหลังข้างหลังผมเนี่ยหลายแสนครับทุกคนมา ลองมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เจริญนะครับทุกคนเนี่ยออกไปนี่ก็เป็นถนน เลขที่สิบสามไต่พี่น้อง เขามาเนี่ยก็เป็นคอนกรีตอย่างดีทุกคน นี่ กำลังสร้างพี่น้องเห็นป่ะ นี่คือนี่แหละ ค่าแรงดีๆเนาะทุกคนเนาะที่เขมรมาเอาเนาะค่าแรงดีๆค่าแรงแพงๆเห็นป่ะ เขาก็มาสร้างบ้านพี่น้องนี่ โอ้ทุกคน
โอ้ดังนี่
หลังใหญ่แห้งนะครับ
มีใครตะเกียงอยู่เนาะ
งบนี่เบาเบาเอิร์กคิดว่าเท่าไหร่งบนี่
โอ้น่าจะหลายล้านกีบอยู่
บ่ต่ำประมาณสองล้านปลายพี่น้องหลังนี่เนาะแต่กับหลังนี้คือกันบ่ต่ำก็ประมาณ ล้านสองล้านนะครับทุกคนเพราะว่า หนึ่งก็ค่าอ่าค่าเงินมันก็แพงเกินบ้านเฮาเนาะนะครับนี่หลังนี้เขากำลังสร้างสร้างแล้วแล้วหลังนี้ เนาะนี่คือหมู่บ้านของคนลาวครับที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องนะ เสียบนะครับเสียบแทนกัมพูชาทุกคนเนาะ ประมาณนี้ครับทุกคนเลยพี่น้องครับมื้อนี้พามาเบิ่งเนาะนี่แหละคือหมู่บ้านของคนลาวที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะแทนกัมพูชากัมพูชาอยากกลับบ้านก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคนไทยเขาไม่เอาแล้วพี่น้อง โอเคครับทุกคนเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง